สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการไชโยโฮมสเตย์กับจุ๊บจุ๊บจิรสุดาคุณชนค่ะเศรษฐกิจพอเพียงใครๆคงจะคิดว่าชุมชนไหนๆก็เหมือนกันแต่สำหรับบ้านจำรุงโฮมสเตย์นั้นที่นี่แตกต่างจากที่อื่นอย่างสิ้นเชิงค่ะเพราะด้วยการจัดการกลุ่มที่ยอดเยี่ยมส่งต่อถึงการกินดีอยู่ดีมีอาชีพและรายได้ที่ไม่ขัดสนแถมยังได้พบกับวัฒนธรรมที่กล่อมเกลาจิตใจคนเมืองสมกับสโลแกนนอนอยู่รู้กินในแบบบ้านจำรุงสัปดาห์นี้จุ๊บพาคุณผู้ชมมาสัมผัสอย่างแน่นอนค่ะกับบ้านจำรุงโฮมสเตย์ตั้งอยู่ที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองค่ะติดตามชมได้ในรายการไชโยโฮมสเตย์สัปดาห์นี้นะคะ สวัสดีค่ะคุณลุง
สวัสดีครับ
ตอนนี้จุ๊บก็มาถึงบ้านจำรุงโฮมสเตย์แล้วค่ะคุณลุงแนะนำชื่อกับคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ผมชื่อ มานพนามสกุลกว้างขวางน้องๆหลานๆเรียกว่าลุงใจ
ลุงใจนะคะงั้นจุ๊บก็เรียกลุงใจ
ลุงใจครับ ครับ
ค่ะคุณลุงค่ะเมื่อกี้จุ๊บเดินมาข้างหน้าค่ะแล้วก็เห็นป้ายบ้านนอกอะค่ะมหาลัยบ้านนอก
ใช่
ค่ะคือที่นี่ทำไมถึงตั้งเป็นมหาลัยบ้านนอกค่ะ
คือที่เราทำงานมาระยะหนึ่งปรากฏว่าไอ้สิ่งที่เราทำเนี่ยมันกลายเป็นองค์ความรู้เราเลยตั้งมหาลัยเองเลยชื่อว่ามหาวิทยาลัยบ้านนอกลุงเนี่ยเป็น
อ๋อ
เขาเรียกอาจารย์สอนนะไม่รู้ว่า
ค่ะ
<laughs> ไงนะ
เพราะว่าส่วนใหญ่ทุกคนมาที่นี่ก็จะได้มาเรียนรู้
ใช่
ที่แบบมาพบเจอทุกอย่างก็เลยตั้งเป็นมหาลัย
ครับ
แล้วมีอะไรบ้างให้ทุกคนมาเรียนรู้อะค่ะ
คื
ที่มหาลัยนี้
ออย่างนี้นะ
ค่ะ
คือเราเก็บข้อมูลนักศึกษาที่มาเรียนรู้ที่นี่นะจาก นิดาธรรมศาสตร์จุฬานะมาเรียนรู้ที่นี่นะ
ค่ะ
บางเรื่อง หนังสือเนี่ยมันเขียนไปไม่ถึง มันจะอยู่ตามชุมชนเพราะนั้นในองค์ความรู้มือหนึ่งจริงๆอ่ะมันอยู่ในชุมชนต่างหากเราเลยตั้งมหาลัยขึ้นมาชื่อว่ามหาวิทยาลัยบ้านนอก
อ๋อ อืม ค่ะเพราะว่าในมหาลัยจริงๆมีแต่ทฤษฎีแต่มหาลัยบ้านนอกมีให้ปฏิบัติ
ใช่ลงมือปฏิบัติจริงอ่ะแล้วก็
อืม ค่ะ
บางทีเนี่ยมันเป็นข้อมูลพื้นฐานอยู่ในความรู้ในชุมชนนั้นๆ
ค่ะก็มีอะไรบ้างคะเช่น
อย่างเช่นเราทำมาหากินให้ชีวิตมีความมั่นคงนี่นะ
อ๋อ
เราทำยังไงถึงให้ชีวิตมีความมั่นคงไม่ใช่ว่าต้องใช้แต่เกษตรที่ต้องใช้เคมีเท่านั้น
ค่ะ อืม
จริงๆอ่ะภูมิปัญญาดั้งเดิมมันมีอยู่
หลายๆอย่าง อ๋อ มาผสมเพราะว่าเห็นมีบอกว่ายึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงค่ะคุณผู้ชมเพราะเอาหลายๆอย่างมารวมกัน
ใช่เลย ใช่เราน้อมนำเอาพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบอกว่า
อืม
เศรษฐกิจพอเพียงมาปรับ
ค่ะ
มันเริ่มทำแล้วมันจึงเห็นผลว่าถ้าทำแบบนี้สังคมมันจะเป็นสุข
อ๋อแล้วนี่เราทำมานานหรือยังคะ
ตั้งแต่29เนี่ยเริ่มทำนะตั้งแต่29มันค่อยๆดีขึ้น้เรื่อยดีขึ้นเรื่อยจนพึ่งพาตนเองได้มากขึ้นมากขึ้นนะมันเป็นที่มาของ
โอ อ๋อค่ะ
คำว่ามหาวิทยาลัยบ้านนอก
มหาลัย คุณลุงค่ะแล้วในส่วนของโฮมสเตย์เนี่ยค่ะมีคนมาร่วมเข้าโครงการนี่เยอะไหมคะ
ของเราเนี่ยนะบ้านจำรุงเนี่ยมีอยู่100 กว่าหลังคาเรือน
อืม
แล้วมีคนที่มาร่วมกับเราทำโฮมสเตย์เนี่ยมีอยู่37หลัง
อ๋อก็เยอะเหมือนกันนะคะ
ใน 37หลังเนี่ยนะมันได้รับมาตรฐานโฮมสเตย์ไทยแล้ว
ค่ะ อ๋อ
นะของเราเนี่ยโฮมสเตย์เนี่ยนะ ทำไปเนี่ยเราไม่ได้ทำธุรกิจนะ
ค่ะ
เราทำเพื่อจะให้บ้านเราเนี่ยสะอาด
อืม
ถ้าทำได้สังคมในชุมชนจะน่าอยู่เนาะ
ค่ะ
เพราะเราไม่ต้องมาอาศัยใครเราทำเองไง
อืม
ทำมาระยะหนึ่งปรากฏว่าสิ่งที่เราได้นี่นะโรคภัยไข้เจ็บมันจะน้อยลงอ่ะกะโรคกะลาก็ไม่ต้องเอาอสม.มาช่วยฟาร์มมันทำเอง
อืม อ
เนี่ยผืมเลยอยากฝากว่าชุมชนไหนก็ทำได้นะโฮมสเตย์เนี่ย
ม
ของเราเนี่ยใช้เสื่อพื้นหมอนใบมุ้งหลัง
อืม อืม
ต้อนรับคนที่มานอนบ้านเราเหมือนญาติพี่น้องเราไม่ได้เห็นเขาเป็นลูกค้านะ
ค่ะคุณลุงค่ะแล้วส่วนใหญ่คนที่มาพักที่นี่คือเราจะรับเป็นกลุ่มใช่ไหมคะเป็นหมู่คณะ ที่จะเข้ามาเรียนรู้
ปกติแล้วเราต้องการทำการเรียนรู้เนี่ยต้องเป็นหมู่คณะถึงจะดี แต่ถ้ามาเป็นครอบครัวเราก็รับเหมือนกัน
อืม ค่ะ
แต่ส่วนมากแล้วจะมาเป็นกลุ่ม
อ๋อแล้วที่มาเป็นกลุ่มนี่รับได้เยอะจำนวนกี่คนได้คะ
200แล้วรับได้
โอ้เยอะเหมือนกันนะคะก็คือถ้ามาเป็นโรงเรียนอะไรอย่างงี้ก็ได้
เนี่ยเดี๋ยวจะมีน้องๆนักศึกษามาจาก โคราชหรือไหนนะฮะ
อ๋องั้นคุณผู้ชมค่ะเราก็จะได้ไปเรียนรู้กับน้องๆ
จะมาเรียนรู้เนี่ยคือ ใช่ใช่ใช่
เวลาน้องๆมาถึงใช่ไหมคะกิจกรรมแรกที่จะพาไปเรียนรู้พาไปดูนี่คืออะไรคะ
คือมาถึงเราต้องเล่าที่ไปที่มาก่อนว่าเราทำงานพัฒนาเนี่ยในนามมหาวิทยาลัยบ้านนอกเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
ทำไปเพื่ออะไร เราก็ต้องบอกว่าทำไปเพื่อให้สังคมเนี่ยเป็นสุข
อืม อืม
ชีวิตมั่นคงพึ่งพาตนเองได้อะไรแบบนี้นะ
ค่ะ เราถึงก็พาออก
แล้วถึงเอาพาไปลงกลุ่มกิจกรรมต่างๆ ที่มีอยู่ในตำบลถึง44กลุ่มกิจกรรมด้วยกัน
อ๋อ อืมเยอะเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม44กลุ่ม
ครับ
แล้วใช้ระยะเวลากี่วันนะคะ
มาวันแรกนะถ้า2วัน1คืนเนี่ยวันแรกนี่นะเราจะพาไปรอบนอกก่อนอย่างเช่นไปกลุ่มตีมีดบ้านเนินข้าวต้ม
อืม อืม
บ้าน ธนาคารปูแสม
ค่ะ
นะบ้านปลาธนาคารปูไปที่เรือรบประแสนะครับไปที่กลุ่ม
อืม
ประมงพื้นบ้าน
อืมเยอะเหมือนกันนะคะ
อย่างนี้ ป่าชายเลน
คุณผู้ชมคะงั้นวันนี้จุ๊บจะขอแปลงร่างเป็นนักศึกษาค่ะเข้ากลุ่มน้องๆที่จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับบ้านจำรุงโฮมสเตย์แห่งนี้นะคะที่นี่จะมีอะไรให้จุ๊บได้ทำบ้างนั้นติดตามชมกันค่ะ